เป็นกลอสที่สีชัดมาก ปากฉ่ำสวยเลยแล้วก็เนื้อเบามาก Gvana เขาออกลิปกลอสมาแล้วนะ ลิปกลอสดอกไม้ เดี๋ยวมาดูกันพื้นปากลิกทาแล้วเป็นยังไง Gvana My Gloss ถ้าจะน่ารักขนาดนี้ ความ detail ต่างๆ เป็นดอกไม้ เขาจะมีชื่อสีบอกอยู่ตรงนี้นะทุกคน ทั้ง 8 เฉดสีนะคะ เป็นโทนสีแบบน่ารักน่ารักใช้ได้ทุกๆวันเลย หัวแปรงจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อกลอสแนว tint นะ จะมีความทิ้ง stain ด้วย ก็จะให้ความฉ่ำบางเบาไม่หนักปาก เป็นกลอสที่สีชัดเลยนะ กลบสีปากคล้ำๆของลิกได้ดีเลย ให้ความฉ่ำวาวนะ แต่เวลาเม้มปาก สบายปากมาก เบา ไม่หนักปาก ไม่หนึบปากเลย 02 โทนส้มอมน้ำตาล สีชัดมาก 03 โทนแดงก่ำๆนะคะอุ๊ยสีนี้คือสวย ขับผิวมาก 04 โทนชมพูกุหลาบ มันจะมีความตุ่นๆ อมม่วงนิดนึง เฮ้ย 05 ก็สวย นูดน้ำตาล อมชมพูนิดนึง 06 สีแดงไวน์นะคะ เป็นกลอสที่ชัดมาก ถ้าสีเข้มๆนะจะกลบสีปากดีมาก สีนี้หวานน่ารักมาก เบอร์ 07 โทนสีนูดชมพูอมส้มนะคะ 08 โทนนูดน้ำตาล สวยมาก เป็นนูดน้ำตาลที่ทาแล้วดูไม่นูดป่วยอะและนี่คือเฉดสีทั้งหมด 8 เฉดสีนะคะ โทนสีถือว่ามาค่อนข้างครบอยู่นะ มีตั้งแต่โทนชมพูนูดน้ำตาล นูดชมพู โทนแดง สีที่ลิกชอบที่สุดคือสีนี้เลยเบอร์ 04 คือสวยมาก ชอบเนื้อลิป ทารอบเดียวก็คือกลบสีปากได้ดี เนื้อมีความชุ่มชื้นดี ให้ความฉ่ำวาวที่ดูสวย รู้สึกว่าไม่หนักปาก เนื้อลิปอะมันเติมเต็มร่องปากดีอะคือชอบเลย ไปลองรุ่นนี้กันของ Gvana นะ